เคยขัด
หักหัก อันนั้นไม่ต้องงัดมันหักหรอก เอาแล้วปะยิงใส่ผู้บึ้ด ยิงอ่ะ ยิงอ่ะ เออ หลบเลยหลบเลย หลบ แม่ใส่กระสุนก่อนอุ้ย ใส่กระสุนก่อน
ไม่ได้
ปุ้มปุ้ม เร็วรีบใส่กระสุนเลย เร็ว เออเออเออ
กระโดดนะ
ปุ๊บปุ๊บอยู่ไหนปุ๊บปุ๊บอยู่ฝั่งนี้ ปุ๊บอยู่บ้านนี้ เร็วเร็วค่อยๆมาค่อยๆมา เร็วเร็วเร็ว ค่อยไปค่อยๆไป ยิงเลย เออ เออเออ
มือไม่ได้
หนึ่ง
บอกพ่อ
ปุตโต้ปุตโต้ปุตโต้ ค่อยๆไปค่อยๆไป ใส่กระสุนกันใส่กระสุนกันค่อยๆไป ใส่กระสุนแล้วเร็วๆ
ได้
ไปไป
ได้ค่ะพ่อ
พ่อไป เร็วโอเค
ลุก
คันไปคันไปคันไป ไปเร็ว เร็ว เร็วเราค่อยรอบยิง
ได้แล้ว
ใส่กระสุนยัง
ได้แล้ว
ไปเตรียมพร้อม
เฮ้ยคุณ
ไป ค่อยๆไป ค่อยไป ค่อยไปค่อยไป ค่อยไป ค่อย ค่อยไปค่อยยิง
เอาปั้นดิปั้น
ยิงเลย เออ เร็วหลบดิหลบยายแอลก่อนอย่ายายแอลรู้ตัวหลบก่อนเร็วเร็ว หลบก่อนใส่กระสุนใส่กระสุนยัง
แล้ว
ใส่ยังใส่หมดยัง
ใช้หมดแล้ว
โอเคไป ยิงยายแอลเลย
อะไร
อันนี้ ไปอีกอันนึง ยิง ยายแอลยังไม่ตายเลย
ได้แล้ว
เย่ไปหนี หลบ ป้องอยู่ไหน
นี่
อยู่ไหน เฮ้ยนี่นะคะ เอาอะเจอแล้ว ยิงเลย
ไม่ได้
เออ
ซอมบี้ ซอมบี้
ซอมบี้ที่ไหน